จากห่างหายไปนานนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการ อะไรนะ ชื่ออะไร ที่อะไร Sky Back Channel ครับ แหมก็ลืมไปนานนะ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ผมก็ต่างมี skin มากมายนะชื่อ Back ศูนย์หนึ่ง ที เอช นะครับ skin ก็ฮินอน แต่ส่วนมากเป็นดิโตะมากกว่าคิริโตะ skin ก็มีมากมาย ต้องใช้ตัวแบบอะไรเนี่ยครับ เช่นผมใช้ ของ คิริโตะเนี่ย ก็ได้อย่างเงี้ย ครับ เดี๋ยวพอพอกันนะครับ เดี๋ยวนี้เราปิดพัดลม โอเคครับ คลิปหน้าจะมา เปิดหน้าของ เกมเมอร์ครับ ที่เป็นเพื่อนร่วมห้องผมเอง ชื่อสตางเกมเมอร์นะครับ ที่จริงมันก็เพื่อนร่วมห้องครับ มันรู้รหัสด้วยนะ คือเป็นวันเสาร์เนี่ยครับ อันนี้เพื่อนผมครับ ขอดูหน่อยมัน sub ตัว นี่ยี่สิบสอง sub เนี่ย อ่า สตางเกมเมอร์ อันนี้อาจารย์ผมเองนะ อาจารย์ที่สอนเทสเกม เป็นไงวะ ช่องเก่า เดี๋ยวก็อยู่นะ ขอเวลาเป็นกับตัดคลิปไปหนึ่งตามหา นี่ไงครับ เจอแล้วครับ อันนี้เพื่อนผมเองนะ วันเสาร์ โอเค วันเสาร์นี้เราจะมาเปิดหน้ากันครับ วันเสาร์คือเข้ามาโรงเรียนด้วย เรียนพิเศษ ที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน ห้องเดียวกัน วันนี้จะมาเปิดหน้านะครับ วันเสาร์ ครับ เดี๋ยวรอครับ ขอเวลาเป็นเปิดเพลงนะ
ผู้ดูแลมารีน่ากำลังจะให้พืชผักหลากหลาย
อ่า
สำหรับสัตว์ที่โตแล้วเรนเดียร์น้อยยังต้องดื่มนมแม่ของมัน
ผมนี่จอดับเลย
เรนเดียร์ในป่ามักจะหามอสไลเคนหรือหญ้ากิน แต่ในสวนสัตว์เบอร์ลินให้ของอร่อยกว่านั้น ทั้งเรนเดียร์ตัวผู้และตัวเมียมีเขา
บอทนี่เลยดิสเกม
มันมีเท้ากว้างที่ทำหน้าที่คล้ายรองเท้าลุยหิมะ หลังจากดื่มนมเป็นเวลา ห้าถึงหก เดือน ลูกกวางจะเริ่มกินผักและหญ้าที่เตรียมไว้ให้ เรนเดียร์เป็นสัตว์กินพืช
ถึง ลูกมันเป็นเหรอ
กินเยอะในหน้าร้อนเพื่อสร้างกำลังเพื่อให้มั่นใจว่าลูกกวางน้อยจะพร้อมอพยพตอนใบไม้ร่วง
อ๋ออีกอัน
มอเรน่ามีถาดอาหารพิเศษสำหรับแม่กวาง หลังจากให้กำเนิดมันจำเป็นที่จะต้องทำให้แข็งแรงเพื่อที่จะให้นมลูกได้ดี
อ่า
ผู้ดูแลพยายามทำให้เรนเดียร์ไม่กังวล
ไม่แม่นเลย
ตามธรรมชาติพวกมันต้องกินให้มากที่สุดตอนหน้าร้อนเพื่อให้ฝูงกวางสามารถผ่านพ้นหน้าหนาวทางเหนือของทุนราที่อาหารขาดแคลน
นี่ลิ ที่บอกเลย ต้อง นี่
แม้จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้แต่สัญชาตญาณก็ทำให้พวกมันต้องทำตามฤดู
อืมแล้วก็ปิดโชว์ ช่างเถอะ มันแค่เกมนะ
เรนเดียร์ในสวนสัตว์เบอร์ลินเป็นฝูง
อันนี้สปูด
แต่ในแคนาดาและรัสเซีย
มั้ง ลิบอสซอกสปูดอ่ะอันนี้เลย
มากเป็นพันตัวประกอบไปด้วยครอบครัวย่อยๆตัวผู้ท่ามกลางหมู่ตัวเมียที่เป็นพี่น้องป้าหรือ
มือเดียวคงไม่ไหวแล้วสู้อ่ะ เปิดพัดลมหนึ่งร้อน สักเบอร์หนึ่งก็ดีนะ กลับมาแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหมือผมนี่เล่นเลย
พยายามในการให้นม
คืออะไรครับชัก
แล้วล่ะค่ะ
ชักเลยวะ
อาเติบโตอย่างแข็งแรงเหมือนกระต่าย
เออชักเลย เบอร์ปากกานะ
ตัวน้อย
มือยืดได้ถึงสุดนะ
ขาหลังของเธอคล้ายกับขาจิงโจ้พัฒนา
สองมือสองมือเนี่ยเนี่ย เฮ้ยอยากได้จะกินเนี่ยเอ็น เอนเดอร์แมนเหรอนึกว่าเอนเดอร์เกิร์ลไปกินแต่เรา ต้องดูหน้าเขานะ โชว์นิ้วกลางนี่คือรางวัล
สองเมตรเลยทีเดียว
นี่คนอะไร
ขาที่ยาวจะช่วยปรับการทรงตัวเวลาที่เธอเด้งตัว
ทุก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 สปีด สิบปีต่อมา สะท้อนไปสะท้อนวะ อืม เสือกสะท้อนอีก ไอ้เหี้ย
เพราะว่าไม่มีแม่ในเผ่าพันธุ์เดียวกัน
อืม กากมุมเออ คนไทยเสือกพูดอีสานกัน ไม่อะไรใต้เออ ใต้รองเท้าดิ
แล้วก็เหนื่อยหลังจากที่กระโดดไปร
เดี๋ยวต้องรีบเล่นแล้วจะไปดูหนังโป๊
บ้านในธรรมชาติ
แคปิตอลโท เมืองเกียน
ไม่ตัวดีตลอดไป เมื่อหมดอาญาลมแล้วเธอก็จะเข้าไปรวมฝูงกับครอบครัวที่รั้วกว้างข้างนอก
ต้องหาทีมเลยเนี่ยแต่ไม่หาหรอกคนเดียวก็ได้
สิงโตทะเลแคลิฟอร์เนียเดียโก้
สี่ สามสองแต่ภาพไปหนึ่งครับตอนนี้เราก็ได้ของมาเลยนะครับโถ
ด้วยเวลาแค่สามวันเดียโก้
เตรียมตีคนนะ ก็ตีก่อนตีก่อนตีก่อนมือเดียวไม่ไหวนะ ต้องเหมือนเดิมเหมือนเดิม ตามหนึ่งสามครับหนึ่งสองสาม อืม ก็ว่าแต่มันมาจากไหนว่าแคปิตอลโทเนี่ย
ต้องใช้ปลาเป็น
โทบอกว่ามือเดียวไม่ไหว
ในเวลาปกติเดียโก้สามารถกินปลาได้มากถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว
เฮ้
ทำให้ร่างกาย
เฮ้ ไทยแลนด์
เวลาที่เดียโก้
คิง
โมนิก้าจะเป่านกหวีด
ออฟ
ให้เขารู้ว่า
เกม
ก็ให้ปลาเป็นรางวัล
ไทยแลนด์ชนะเว้ย อะไรวะ โอ้โหผมนึกเลยอย่าง
ในธรรมชาติ
ใช่อันนี้ใช่ได้อ่ะ
มักจะจัดรวมให้อยู่ในหมู่ คืออยู่ในกลุ่มของสัตว์ขนิหรือแมวน้ำ สิงโตทะเลนั้นเป็นสัตว์ที่ฉลาด
ทีมทีเอชคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
กว้างเข้าไว้
โทเลต เฮ้ยไม่ใช่พี่ What the fuck man ทางก็ได้ไม่ง้อ อ่านป้ายไปหนึ่ง
ทุกคำสั่งถ้าเดียโก้ทำถูก
โทษที
ไม่ว่าจะแค่นั่งบนบกเขาก็จะได้ปลาเป็นรางวัล
ป้ายด้วย
อีกไม่นานค่ะเจ้าหนูสวนสัตว์ก็จะ
ฮิปโปแพทเทิร์น
ชมอย่างมั่นใจ
รู้เข้าประตูแบบแบบนั้น แต่ภาคสปูทมันปิดแล้วไง เดี๋ยวมา นี่ไหวมั้ง จะตัดกล้องเหมือนเดิมนะตัดกล้องตอนไปขโมยของ สังเกตด้วยนะมันมีคนไทยเปล่า ตัดภาพนะ แล้วก็ได้ของนะครับ เหมือนเดิมนะ อืมคิริงายะเกซึโตะ อืม อืม หาของ มานี่เลย ไหนนู่นนู่นอุ้ยทีมไปแล้วไม่อยู่ก็ได้ ไม่เงาะ นี่เลยเว้ย เจอแล้วหนึ่ง ตัดกล้อง ทีมนั่นทีมโอ้โหตัดกล้องอีกแต่ช่าง ของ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 ก่อน โอ้โหของไปแล้วดีกว่า อืมฆ่าคนมันได้เมื่อกี้ ไม่เดี๋ยวกลับกล้องก็ด้านกลับด้าน หน้าตาดีเนี่ยเราเนี่ย แบบลอยดงหญ้าอืม อืม เดี๋ยวตัดกล้องเลยกระโดดมา จำแล้ว ไม่ลงเว้ยตายก็ไม่ลง โอ้ผมนี่ดูมุมหลังรอเลยอะครับเฮ้ยเดี๋ยวเธอเชือกเสือหายไปไหน อ๋ออ้าว เหี้ยอะไรวะอืม เสื้อไปไหนวะ เสื้อ เสื้อทองชั้นเดี๋ยวไปหาใหม่แค่หนึ่ง กล้องตัดกล้องการหาใหม่จะตัดกล้องเยอะกันไปก็น่าเบื่อแย่นะ จริงไหมล่ะ ต้องหาคนไม่ลงเว้ย ไม่ลง ไม่ลง ไม่ลงไอ้เหี้ยฮีโร่บายมันจะเอาเราดีกว่าใช่ไหม มาใช่ไหมอาจจะเอาเหรอจะเอาเหรอ เก่งแน่จริงก็มาดิวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาแน่จริงก็มาดิวะ